สวัสดีค่ะ เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินทุกท่าน ดิฉันนางสาว kamonchanok คำเงิน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการ ปฏิบัติการสอนรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา โรงเรียนบ้านเกาะนก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 2 โรงเรียนบ้านเกาะนก เป็นโรงเรียนขยายโอกาส มีนักเรียนทั้งหมด 81 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 11 คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีเขตพื้นที่บริการ 2 หมู่บ้านได้แก่ หมู่บ้านแหลมโพธิ์และบ้านเกาะนก จากการจัดการเรียนการสอนรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน่วยการเรียนรู้ที่ 10 ทันตสุขภาพ เรื่องลักษณะของฟัน ผู้สอนได้วิเคราะห์ถึงสภาพปัญหาจากประสบการณ์ในการสอนสุขศึกษาและพลศึกษาในโรงเรียน โดยการสังเกตพฤติกรรมในบริบทของโรงเรียน ได้มีการแข่งขันสูงมาก พบว่านักเรียนส่วนใหญ่ขาดความกระตือรือร้นในการเรียนสุขศึกษาและพลศึกษา โดยเฉพาะในการดูแลสุขภาพในช่องปาก จากปัญหาดังกล่าวนะคะ ดิฉันได้ออกแบบการจัดการเรียนรู้การเรียนการสอนเพื่อส่งเสริมและพัฒนาให้นักเรียนมีความสามารถในการแก้ปัญหา เป็นสิ่งที่ควรให้ความสำคัญ ดังนั้นกระบวนการจัดการเรียนการสอนควรสนับสนุนให้นักเรียนได้รับการส่งเสริมและพัฒนาความสามารถในการปฏิบัติ ควรมีลักษณะที่เน้นในด้านการฝึกปฏิบัติ ฝึกประสบการณ์จริง โดยนักเรียนสามารถนำไปปรับใช้ในสถานการณ์ในชีวิตประจำวันได้ จากแนวทางกระบวนการในการแก้ปัญหาข้างต้นที่กล่าวมานะคะ แนวทางหนึ่งที่จะช่วยส่งเสริมกระบวนการในการแก้ปัญหา คือ การดำเนินการสอนเป็นกระบวนการเรียนรู้แบบ GPAX 5 Step นะคะ เป็นกลยุทธ์การสอนที่ช่วยนักเรียนเข้าใจในสิ่งที่เรียนรู้ได้ด้วยตนเอง สร้างทั้งความเข้าใจ สนใจ กระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้ เป็นพื้นฐานในการให้ผู้เรียนได้นำประสบการณ์ที่เรียนรู้มาฝึกฝน มาทดลองปฏิบัติจริง หรือแสวงหาคำตอบ เกิดเป็นการเรียนรู้จากความเข้าใจที่ผู้เรียนค่อยๆ สร้างสมขึ้นมา โดยผู้สอนจะเป็นคนผู้ช่วยแนะนำ แก้ไข และเสริมต่อในส่วนที่จำเป็น มี 5 ขั้นตอนดังนี้นะคะ 1. สังเกตรวบรวมข้อมูล เป็นการนำเข้าสู่บทเรียน อาจจะทำให้เกิดความสนใจ สงสัย เป็นการกระตุ้นให้เกิดความเรียนรู้นะคะ 2. ขั้นคิดวิเคราะห์และสรุปความรู้ เป็นการทำความเข้าใจกับเกี่ยวกับประเด็นที่เราจะศึกษา 3. ขั้นปฏิบัติและสรุปความรู้หลังการปฏิบัติ ตรงนี้ก็จะเป็นการปฏิบัติกิจกรรมกลุ่ม กิจกรรมเดี่ยวนะคะ แล้วก็นำมาสรุปรวบรวมพร้อมกันนะคะ ต่อไปขั้นที่ 4 จะเป็นขั้นสื่อสารและนำเสนอ ตรงนี้ก็จะเป็นการนำเสนอความรู้ของแต่ละกลุ่มให้เพื่อนๆได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็เป็นการสื่อสาร การสื่อสารออกของนักเรียนนะคะ ต่อไปขั้นที่ 5 เป็นการประเมินเพิ่มคุณค่าบริการสังคมและจิตสาธารณะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระบวนการต่างๆ ที่นักเรียนได้เรียนรู้มาแล้วนำไปเผยแพร่หรือไปช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ ดิฉันได้นำวิธีการสอนในรูปแบบของการสอน GPAX 5 Step มาพัฒนาและออกแบบเป็นแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีการนำเสนอปัญหาที่ท้าทายน่าสนใจ เพื่อพัฒนาความสามารถในการแก้ปัญหา โดยมีวิธีการดำเนินการดังนี้ 1. สำรวจปัญหา พบว่านักเรียนสนใจเรื่องการดูแลสุขภาพฟันค่อนข้างต่ำ 2. ศึกษามาตรฐานตัวชี้วัดเกี่ยวกับการดูแลฟัน โดยใช้วิธีการสอนแบบรูปแบบ GPAX 5 Step 3. ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้โดยใช้วิธีการจัดการเรียนรู้ของกลุ่มสาระสุขศึกษาและพลศึกษาตามแนวคิดรูปแบบการสอน GPAX 5 Step เพื่อพัฒนาเสริมความรู้ในเรื่องการดูแลสุขภาพของฟัน 4. ใช้แผนการจัดการเรียนรู้กับกลุ่มเป้าหมายคือนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 5. ประเมินและสรุปผลการใช้แผนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้วิธีการจัดการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษาตามรูปแบบแนวคิดของการสอน GPAX 5 Step เพื่อพัฒนาเสริมความรู้และดูแลสุขภาพฟัน จากที่ดิฉันได้นำเอาวิธีการจัดการเรียนรู้กิจกรรมการเรียนสุขศึกษาและพลศึกษาตามแนวคิดรูปแบบการสอนแบบ GPAX 5 Step เพื่อพัฒนาเสริมความรู้ในการดูแลสุขภาพฟัน กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 พบว่า การทำกิจกรรมการเรียนรู้ของนักเรียน ส่วนมากได้รับการประเมินชิ้นงานมีความถูกต้องครบถ้วนชัดเจนอยู่ในระดับดี และคะแนนเฉลี่ยของชิ้นงานส่วนใหญ่อยู่ในระดับความพึงพอใจ น่าพอใจ แสดงให้เห็นถึงความเข้าใจต่อสาระการเรียนรู้ รวมถึงแนวทางในการพัฒนาความสามารถในการแก้ปัญหา ส่งผลให้ผู้เรียนมีความสามารถในการแก้ปัญหาได้ดีขึ้น สิ่งที่ครูควรพัฒนาต่อไปในกิจกรรมการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษาตามรูปแบบ GPAX 5 Step ในเนื้อหาวิชาสุขศึกษาและในรายวิชาอื่นๆ ดิฉันนางสาวkamonchanok คำเงิน ผู้รับการประเมินได้เล่าถึงที่มาปัญหาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนการสอน ตามปฏิบัติในคลิปการเรียนเรียบร้อยแล้ว ดิฉันขอขอบพระคุณกรรมการการประเมินทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบคุณค่ะ